โอเค ตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่าวรรณคดีทั้งสองเรื่องอย่างที่ครูเบียร์บอกไปอะเนาะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกได้นะ
ใจเลยอ่ะเอายัง
ยังใจเย็น โอเค เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องขุนช้างขุนแผนเนาะ อ่ามีเอาหนังสือมา ใช่ ขอบคุณครับ อา
เราปิด่ไมค์อยู่
ขุนช้างขุนแผน ขุนช้างขุนแผนเป็นอ่าวรรณคดี มันบางคนก็เชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์นะ แต่มันเนื่องด้วยว่าหลักฐานมันไม่ค่อยเพียงพอ นะ ซึ่ง ขุนช้างขุนแผนเป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรี เขาเชื่อกันว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัย กษัตริย์ของอยุธยา นะ โดยใช้วิธีถ่ายทอดเล่ากันเป็นนิทาน นะ แล้วก็เอาการขับเสภาเข้ามาแทรกด้วย ฉะนั้นบทประพันธ์ที่ใช้ในเรื่องอ่าเสในเรื่องขุนช้างขุนแผนก็เลยเป็นเสภา ก็คือการขับเสภาที่เราจะเคยได้ยินกันในละครช่องเจ็ดนั่นแหละ ซึ่งขุนช้างขุนแผนมันก็มีผู้แต่งหลายคน มันไม่ใช่คนคนเดียว มีผู้แต่งหลายคน อ่าทั้งรัชกาลที่สองบ้าง อ่าครูสุนทรภู่ก็มี นะแต่ว่าที่ที่ม .หก ที่เขาให้เรียนน่ะเรื่องตอนขุนช้างถวายฎีกาไม่ได้ระบุไม่ปรากฏชื่อว่าใครเป็นคนแต่ง นะ ขุนช้างขุนแผนมีทั้งหมด สี่สิบสาม ตอน แต่ว่าตอนที่เอามาเรียนเนี่ย ตอนขุนช้างถวายฎีกาเป็นตอนที่ สามสิบห้า ก็คือจะเป็นช่วงปลายปลายเรื่องแล้วนะ แล้วก็เป็นตอนที่สำคัญด้วย นะ ตัวละครหลักๆในตอนนี้นะ เอาแค่ตอนนี้พอ แน่นอนว่าก็ต้องมีขุนช้างขุนแผนอยู่แล้วตามชื่อเรื่องเนาะ แล้วก็นาง วันทองนะ วันทองหรือชื่อชื่อเดิมก็คือชื่อพิมพิลาไลยนั่นแหละ แล้วก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือพลายงาม ซึ่งเป็นลูกของขุนแผนกับวันทองเนาะ ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือพระพันวัสสา ซึ่งบางคนก็บอกว่าพระพันวัสสาเนี่ยมีตัวตนจริง ก็คือน่าจะเป็นพระ อ่าพระรามาธิบดีที่สองอะไรประมาณเนี้ยแต่เพราะว่ามันด้วยดูจากสถานการณ์เหตุการณ์ที่ปรากฏในเนื้อเรื่องอ่ะมันใกล้เคียง นะคนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะมีตัวตนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย มาดูเนื้อเรื่อง
อะไรนะ เอ่อรัชกาลที่สองหรือว่าอะไรนะ
หมายหมายถึงหมายถึงใครเหรอหมายถึงคนแต่งเหรอ หรือว่า
หมายถึงเมื่อกี้
หรือว่าพระพันวษาใช่ไหม
ที่สันนิษฐานว่าเป็น
อ๋อพระพันวษาพระพันวษาเขาบอกว่า อ่า เชื่อว่าน่าจะเป็นกษัตริย์ที่มีตัวตนอยู่จริงอ่าอย่างที่เขาสันนิษฐานก็น่าจะเป็นพระรามาธิบดีที่สองซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งอยุธยาไม่ใช่รัชกาลที่สองพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคนละอย่างกัน
นะ
คือรัชกาลที่สองเป็นคนรวบรวมเรื่องขุนช้างขุนแผนแล้วก็แต่งเติมใหม่แล้วก็ให้คนอื่นมาแต่งบ้างอะไรเงี้ยจนครบสี่สิบสามตอน แต่อย่างที่เราบอกว่าตอนขุนช้างถวายฎีกาไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่งนะ ไปเดี๋ยวอ่าโอเคเล่าตัวละครหมดละต่อไปเดี๋ยวจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อเฉพาะแค่ตอนนี้อย่างที่ครูเบียร์บอกไปว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องแบบอ่าแย่งผู้หญิงยื้อกันไปยื้อกันมา <laughs> ซึ่งต้องเข้าใจความเป็นคนสมัยก่อนนะว่า ผู้หญิงอ่ะเป็นสมบัติของผู้ชายถ้าแต่งงานแล้วอ่ะนะ ฉะนั้นสามีหรือผัวพูดง่ายๆนะผัวเนี่ยอยากผัวจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่สุดแต่เขาจะประทานให้ ซึ่งก็เออถ้าเฟมินิสต์ฟังอยู่ก็อาจจะรู้สึกเคืองแค้นนิดนึงว่าเอา ก็พูดง่ายคือผู้หญิงถ้าแต่งงานแล้วก็เหมือนเป็นสิ่งของอ่ะเหมือนเป็นที่ระบายให้ผู้ชายอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้น ก็แย่งกันไปแย่งมาก็คือทีอย่างที่ครูเบียร์บอกว่าอ่าทีแรกก็แต่งงานกับขุนแผนเนาะ แต่งงานกับขุนแผนก่อน อ่าแต่งงานกับขุนแผนแต่นี้ปุ๊บขุนช้างก็อ่ะเอาไปลากตัวมา ลากตัวมาให้ไปอยู่ อันนี้ ก็เนื้อเนื้อเรื่องผ่านไปอะไรต่างๆหลายปีจนกระทั่งวันทองก็คลอดลูกออกมานะลูกก็คือชื่อว่าพายงามเนาะ อ่าซึ่งพายงามนี่ เจ้าชู้เหมือนพ่อเลยนะก็คือถอดแบบจากพ่อเป๊ะๆก็คือทีเนี้ยอย่างที่ครูเบียร์บอกไปว่าเนี่ยตอนเนี้ย พายงามก็มีเมียสองคนประกบข้างซ้ายขวาก็คือ สร้อยฟ้ากับศรีมาลาใช่ไหม อันเนี้ยก็คือเหมือนครอบครัวก็อยู่กันอย่างมีความสุขอะเนาะแต่ว่าขาดแม่ นะ แล้วก็ตั้งแต่เด็กมาเนี่ย ทีแรกขุนช้างก็เข้าใจว่าพายงามเป็นลูกตัวเองแต่มันนั่นแหละสมัยนั้นมันยังไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ อะเนาะ แต่ก็เลยดูจากใบหน้า พอพายงามโตขึ้นมาก็เลยแบบว่า เออหน้ามันเหมือนไอ้ขุนแผนลูกไอ้ขุนแผนแน่ๆเลย ฉะนั้นขุนช้างก็เลยคิดที่จะฆ่าพายงามอยู่หลายรอบตั้งแต่เด็กแล้ว อ่าอย่างเช่นตอนที่ อ่ามันจะมีตอนตอนเรียนป .หก อยู่เราพอจำได้อยู่ว่าเนี่ยขุนช้างก็ หลอก ล่อลวงพาพายงามเข้าป่าแล้วก็เอา แล้วก็ทุบอ่าแบบว่า ทุบอกชกตีเลยอ่ะอืมจนแทบปางตายแต่ว่ามีผีพายของขุนแผนน่ะช่วยไว้ได้นะทำให้พายงามรอด โอเคพอ พอพายงามเนี่ยได้เข้าอ่าได้เติบโตขึ้นก็ได้ทำงานรับตำแหน่งราชการอ่าเป็นจมื่นไวยวรนาถเนาะทีเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าครอบครัวแบบอยู่กันสุขสันต์มีเมียสองคนประกบกัน แต่ว่าแม่ยังอยู่ที่บ้านไอ้ขุนช้างอยู่เลย ฉะนั้นถามว่า ถ้าเป็นเด็กปกติแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าเราเป็นคนดีปกติอยากไปหาแม่แต่ว่าแม่อยู่กับผัวใหม่อย่างเงี้ย อืม จะทำยังไงถ้าเป็นคนดีปกติก็เออแบบว่าไปหาไปบ้านเขาแล้วก็ไปพูดดีๆใช่ไหม แต่นี่ไม่จ้า <laughs> ใช้วิธีแบบเดียวกันกับพ่อเป๊ะเลยก็คือไปลักพาตัว เฮ้ย ก็คืออ่ะ คือขุนแผนน่ะสอนวิชาสอนมนต์อะไรให้พายงามหมดเลยนะไอ้พวกมนต์สะกดให้หลับอ่าเสกคาถามหาละรวยอะไรอย่างเงี้ยพูดอะไรใครก็เชื่ออย่างเงี้ยอืม พอพายงามไปบ้านขุนช้างปุ๊บ ก็อ่ะเสกให้ทุกคนหลับไปหมดหลับซะ อ่า แล้วก็ปลุกให้วันทองตื่น ถึงแม้ว่าวันทองจะทัดทานยังไงจะอธิบายเหตุผลยังไงพายงามก็ไม่ฟังก็ตามสไตล์เนาะถอดแบบถอดแบบจากพ่อมาสู่ลูกขนาดนี้ อ่าแล้วก็อ่า แล้วแล้วก็พาแม่ไป พาพาแม่หนีไปจากบ้านขุนช้าง นะพาหนีไป นี้ปุ๊บพอขุนช้างตื่นขึ้นมา วันทองไม่อยู่ ก็โกรธดิ ก็โกรธ นะ ถึงแม้ว่าพายงามจะส่งคนเข้ามาบอกว่าอ๋อ อ๋อแม่ อ๋อพอดีว่าอยากจะมาดูแลแม่เพราะแม่คงป่วยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ยังไงขุนช้างก็ไม่เชื่อ ว่าแบบแกนี่ลักพาตัวนี่เหมือนพ่อแกเป๊ะเลยเนี่ยอ่าฉะนั้น ขุนช้างก็เลยอ่ะเขียนฎีกาอ่ะฎีกาก็คือเป็นหนังสือร้องทุกข์อ่ะเขียนจดหมายร้องทุกข์แบบอ่าพระพันวัสสาพะยะค่ะอืมพอดีลูกลูกไอ้แผนน่ะ ลูกไอ้พายแก้วอ่ะ มันเอาเมียของข้าพุทธเจ้าเอาไปอีกแล้วพะยะค่ะช่วยโปรดรับพิจารณาทีด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไปรอที่ท่าน้ำ ไม่ใช่แม่นาคนะ <laughs> ไปรอที่ท่าน้ำ แล้วทีนี้ พอดีว่าวันนั้นน่ะ พระพันวัสสากำลัง กินลมชมวิวอยู่นะท่ามกลางริมแม่น้ำ นั่นเอง ซึ่งขุนแผนน่ะเอ้ยไม่ใช่ขุนช้างอ่ะ ก็รออยู่แล้ว แต่ก็กลัวว่าแบบว่า จะมองพระพันวัสสาจะมองไม่เห็นว่าตัวเองกำลังมีเรื่องอยู่ แบบว่าสมัยก่อนนะเนาะเราต้องคือต้องตั้ง mindset ว่าสมัยก่อนน่ะ คือไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆจะไปกวักเรียกพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้นะ เจ็ดประหารเจ็ดชั่วโคตรอย่างเดียวนะถ้าทำแบบนั้นอ่ะ อ่า ในขณะที่พระพันวัสสาอากำลังอ่ากินลมชมวิวไปไปมามานะ ขุนช้างเลยคิดวิธีอ่ะ เอางี้กูว่ายน้ำไปเลยดีกว่า นะ ว่ายน้ำไปเลยดีกว่าว่ายน้ำไปหาพระพันวัสสา ซึ่ง ความคิดปกติของคนแบบปกติอะคงไม่น่าจะคิดได้ขนาดนี้นะเพราะว่าแบบ เฮ้ยเขาก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินน่ะ พระเจ้าแผ่นดินก็นั่งอยู่บนเรือแบบสำราญกายสบายใจอย่างเงี้ยอ่า แล้วก็พอปุ๊บก็ว่ายน้ำดำน้ำไปไปจนถึงใกล้เรือพระที่นั่งของพระพันวัสสา ขุนช้างก็แบบพุบจะเอ๋พระพันวัสสา อะไรเงี้ย เป็นถ้าเราเป็นพระพันวัสสาเราจะรู้สึกยังไงอะอยู่ดีๆมีคนแบบ ผุดจากน้ำขึ้นมาก็ตกใจ นะ พระพระพันวัสสาก็เลยรู้สึกตกพระทัยมากแล้วก็แบบ ว่าแบบไอ้ช้าง มีเรื่องอะไรวะถึงมาว่ายน้ำมาหาฉันเนี่ย จริงๆความผิดแกนี่มันโทษประหารนะรู้ไหม อะไรเงี้ย ขุนช้างก็เลยอ่ะ ยื่นฎีกาถวายให้พระพันวัสสาบอกว่าอารับเรื่องร้องของข้าพุทธเจ้าด้วยพระพันวัสสา ลูกไอ้ลูกไอ้พายแก้วอ่ะมันลักพาตัวเมียของข้าไปอีกแล้วอ่ะ อืม ซึ่งถ้าเราเป็นพระพันวัสสาเราจะรู้สึกยังไงเนี่ย คือแบบ กูตัดสินคดีให้อีครอบครัวอีสองครอบครัวนี้ไปหลายรอบแล้วนะมึงไม่จบสักที นะ เป็นเป็นเราเราก็หัวร้อนเนาะ แต่แต่มีจุดสงสัยอย่างหนึ่ง ตอนว่ายน้ำไปเนี่ย หนังสือฎีกามันไม่เปียกเหรอวะ <laughs> อันนี้จุดข้อสงสัยอย่างหนึ่ง หนังสือฎีกามันไม่เปียกเหรอ <laughs> ว่ายน้ำไปอ่ะ เออ งงอยู่ตรงนี้
ติด
มันไม่เปียกเหรอวะ <laughs> ถามจริง เออ พระพันวัสสาอ่ะก็เลยอ่ะเรียกมาให้หมดนะ เรียกมา เรียกอ่าขุนแผนหนึ่ง ขุนช้างสอง วันทองสามพายงามสี่ ทำไมมันคล้องจองขนาดนี้วะ <laughs> ก็เลยเลือกไอ้เรียกทั้งสี่คนนี้มาที่กรุงศรีอยุธยาไปที่ท้องพระโรง และทีนี้พระพันวัสสาก็ไต่สวนไต่ความอะไรไปไปมามาซึ่งสุดท้ายมันก็ตกอยู่ที่วันทองคนเดียวเลย แล้วก็ พระพันวัสสาก็เลยรับสั่งถามเลย อีวันทอง มึงจะอยู่กับใคร อ่ะ ไอไอแผนไอขุนแผนแสนสถาน ไอช้าง หรือลูกแก หรือลูกของมึงมึงเลือกเอา นะ ซึ่ง ด้วยความเป็นผู้หญิงสมัยก่อนเนอะ คือแบบ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ นั่งนั่งมานั่งเรื่องนั่งคิดเรื่องตัดสินใจที่มันหนักหนาที่สุดในชีวิตตัวเองแล้วนั่งต่อหน้าพระเจ้าแผ่นดินด้วยอ่ะ เออพระเจ้าแผ่นดินสมัยก่อนก็คืออำนาจล้นฟ้ามากจะสั่งประหารจะสั่งริบทรัพย์ยังไงก็ได้ อ่ะนางวันทองก็นั่งหมอบกราบเบื้องหน้าพระพันวัสสาอ่ะแล้วก็คุ้นคิดไปอ่ะเออขุนแผนอ่ะขุนแผนก็เป็นคนที่เรารักเราชอบพอกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว นะแต่ว่าเออทำฉันไว้เจ็บเหมือนกันนะมีเมียตั้งหลายคนเหลือเกิน ขุนช้าง พอไปหันมองไปหาขุนช้างก็ เออถึงแม้ว่าเขาจะอัปลักษณ์อักลี้ก็เถอะแต่เขาก็ดูแลเราดีนะ อ่ะพายงามอ่ะพายงามก็ลูกฉัน ก็เลือดเนื้อเชื้อไขของฉันฉันก็ดูแลแต่ว่าเอิม ถ้าฉันจะไปอยู่บ้านของลูกตัวเองที่มีเมียสองประกบข้างแล้วก็ตบตีกันทุกวันมันมันก็กระไรอยู่อะไรเงี้ย ฉะนั้นวันทองเลยเลือกไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าถ้าเลือกใครคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยมันมันก็จะกลัวว่าจะเกิดผลกระทบกับคนกับคนที่เหลือ พอพระพันวัสสาถามว่า อ่ะอีวันทองสรุปมึงจะอยู่กับใคร อยู่กับ ผัวหรืออยู่กับลูก คราวนี้วันทองก็เลยบอกว่าเออหม่อมฉันตัดสินใจไม่ได้เพคะ พระพันวัสสาก็เลยด่ายับเลย นะ พระพันวัสสาเลยด่ายับว่ามึงเนี่ยนะเป็นคนสองใจมึงเป็นคนถ่อยมึงเป็นคนจันไรเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง นะ มาให้ข้าตัดสินใจอีกเหรอ ก็คือวันทองก็แบบว่าเออให้พระองค์ตัดสินใจเลยเพคะ <laughs> ซึ่งสรุปสุดท้ายก็คือ ทหารเอาอีวันทองไปประหารเดี๋ยวนี้ นะฉะนั้นก็อ่าวันทองก็เลยโดนจับตัวไป โดนจับตัวไปไปกลางลานประหาร อ่ะคราวนี้ จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วพายงามอ่ะเป็นคนไปขอนะไปขอพระพันวษาว่าเออ อ่าพระพันวษาพะยะค่ะคือ อ่าความผิดของแม่มันก็ไม่ได้อะไรนะพะยะค่ะเพราะว่า ถ้าข้าพเจ้าเป็นเป็นแม่ เป็นแม่แบบในตอนเนี้ยข้าพเจ้าก็คงเลือกไม่ได้เหมือนกันพะยะค่ะฉะนั้นก็บทพระราชทานอภัยโทษให้แม่ของข้าพเจ้าได้เถอะ พระพันวษาก็เออโอเคก็ได้ ฉะนั้น ฉะนั้นขุนไอพายงามก็เลยรีบสุดๆรีบไป รีบไปที่ลานประหารแต่ว่านั่นแหละทุกอย่างก็สายไปแล้ว ก็คือ หัวของวันทองก็หลุดออกจากบ่าเรียบร้อยนะ ก็คือมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยอะนะ แล้วก็วันทองเนื่องด้วยว่าจิตจิตก่อนที่วันทองจะตายเนี่ยก็คือเป็นห่วงห่วงทั้งผัวห่วงทั้งลูกห่วงทั้งอะไรต่างๆทำให้พอนางตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต นะ ไปเกิดเป็นเปรตแต่ว่าในอนาคตนางวันทองเนี่ยที่ในร่างเปรตอะนะก็จะมีบทบาทสำคัญ นะช่วยช่วยพายงามนั่นแหละนะนั่นเองสรุปโดยก็สรุปเลยก็จะประมาณนี้ อ่า ตัวละครที่ เป็นตัวการสำคัญเลยก็คือไอ้ขุนช้างเนี่ยแหละนะ แต่ อ่า แล้วก็มีเขาก็บอกว่าพายงามไปรับวันทองมาอยู่ด้วยด้วยวิธีการแบบนั้นมันสมควรไหม สำหรับเรานะเราก็ว่าไม่สมควรหรอก ไปลักพาตัวแบบพ่อตัวเองมาแบบนั้นอะ มันก็ทำให้ผู้หญิงเสียหายนะต่อให้เป็นแม่ตัวเองก็เถอะอืม ฉะนั้นในเรื่องนี้มันก็จะพูดถึงค่านิยมสังคมไทยหลายๆเรื่องเลยนะ เช่นการวางตัวของผู้หญิง นะ ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ความเชื่อเรื่องโชคลาง อ่า โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือผู้หญิงต้องมีผัวคนเดียว แล้วก็ด้วยด้วยความคิดค่านิยมของคนสมัยนั้นทำให้นางวันทองเลยโดนตาหน้าว่าเป็นวันทองสองใจมาตั้งหลายร้อยกว่าปี ทั้งทั้งที่นางไม่ได้ผิดอะไรเลย นางแค่เลือกไม่ได้ ว่านางจะไปอยู่กับใคร เออ มันไม่ใช่ความผิดของผู้หญิง จริงๆมันเป็นเป็นความผิดของผู้ชายมากกว่านะ เอาจริงๆแล้วอะ เออ ฉะนั้นก็สรุปได้พอประมาณนี้ มันก็คือ แย่งแย่งวันทองกันไปกันมาประหนึ่งว่าวันทองเป็นตุ๊กตา สงสารนะสงสารวันทองที่สุดนะในเรื่องเนี้ย คือเลือกไม่ได้เลยอะ เออ ถ้าเลือกใครคนใดคนหนึ่งก็กลัวโดนตาหน้าว่าแบบ ไม่ดูแลอีกคนหรอไม่ไม่ไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรแบบเนี้ยหรออะไรอย่างเงี้ย เรื่องของขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาก็จะประมาณนี้ โอเค แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือขัตติยพันธกรณีใช่ไหม ขัตติยพันธกรณีจะเป็น อารมณ์เหมือนจดหมายโต้ตอบเนาะ อารมณ์เป็นเหมือนจดหมายโต้ตอบ ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ว่า อ่ารัชกาลที่ห้านะอ่ามันจะเป็นคนแต่งสองคนก็คืออ่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแล้วก็อ่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพ นะ เนื้อความโดยสรุปแล้วเนี่ยอ่ารัชกาลที่ห้าประชวรอย่างหนัก ด้วย โรคพระหทัย ก็คือโรคหัวใจก่อนแล้ว แล้วในช่วงนั้นน่ะน่าถ้าได้ศึกษาประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าสยามเราอ่ะต้องสูญเสียดินแดนไปหลายพื้นที่มาก อย่างเช่นประเทศลาวทั้งประเทศอ่ะเคยเป็นของเรามาก่อน แล้วเนี่ยไปเสียในสมัยรัชกาลที่ห้า นะโดยที่รัชกาลที่ห้าคิดว่า เรายอมสูญเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาอธิปไตยส่วนใหญ่ของประเทศ แต่นี่สูญเสียประเทศเราไปทั้งประเทศเลยนะ คือแบบอ่าแล้วประกอบกับในช่วงวิกฤตการณ์รศร้อยสิบสองอีก อะไรประมาณเนี้ย ก็กลัวว่าประเทศเราจะต้องตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสได้ง่ายๆเช่นเดียวกันกับประเทศต่างๆเพราะว่าถ้าเราคิดดูนะอ่ะพม่าก็ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ลาวกัมพูชาเวียดนามก็กลายเป็นของฝรั่งเศส ก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราอ่ะมีแต่เป็นประเทศที่เป็นโคโลนีเป็นอาณานิคมหมดแล้วอ่ะ เออ แล้วก็ประกอบกับรัชกาลที่ห้าประชวรด้วยโรคพระยอดอยู่พระยอดเป็นคำราชาศัพท์อย่างหนึ่งนะ ก็คือเป็นฝีอะแหละป่วยเป็นฝีอยู่ภาษาชาวบ้านนะนะก็คือรัชกาลที่ห้าป่วยเป็นฝีอยู่ ก็คือทำให้รู้สึกเฮิร์ตรู้สึกเจ็บปวดแบบทรมานหนักมาก นะ คือทุกอย่างมันมารุมมาตุ้มเข้ามาหาพระองค์หมดเลยเพราะว่าอย่าลืมนะว่ารัชกาลที่ห้าคือเป็นประมุขของชาติเป็น เป็นเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าชีวิต การอันใดสำคัญต่อบ้านเมืองต้องหารัชกาลที่ห้าทั้งหมดทั้งสิ้น ทำให้ อ่าลองนึกสภาพเหมือนเราเจอการบ้านเยอะๆอะ รู้สึกท้อไหม ก็ต้องท้อใช่ไหม เหมือนเหมือนกับเราตอนนี้ <laughs> จริงๆจริงๆอันนี้เป็นความในใจ
อ๋อ
<laughs> รัชกาลที่ห้าก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ มีแต่ปัญหาเข้า ประดังเข้ามาหาพระองค์ทำให้รู้สึกท้อถอยแล้วก็ พูดง่ายๆนะอยากตาย คือรัชกาลที่ห้าก็แบบว่า แบบว่าลำพึงลำพันว่าเออฉันอยากตายแล้วฉันไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว นะ ฉะนั้นรัชกาลที่ห้าก็เลยพระราชนิพนธ์โคลงสี่สุภาพเจ็ดบทแล้วก็อินทวิเชียรฉันท์สี่บท เป็นลักษณะเหมือนจดหมายเนาะเหมือนจดหมายจะแบบจะสั่งเสียจะลาตายแล้วอ่ะ อืม เพราะโดยมีเนื้อความโดยย่อในนั้นว่าแบบเออข้าพเจ้าเนี่ยก็ป่วยมานานละ ข้าพเจ้าทรมานมากพอแล้วล่ะนะจะไปมีปัญญาอะไรแก้ปัญหาประเทศชาติของเราได้ล่ะ ทั้งใจและกายนี่ก็อ่อนแอจนจะตายอยู่แล้วนะ งั้นฉันก็ขอลาตายแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ขอสั่งเสียไว้แต่เพียงเท่านี้นะอะไรเงี้ย สำหรับต่อไปพอ ความทราบถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพแล้วเนี่ย พระองค์ก็ได้พรรณนาให้เห็นถึงความจงรักภักดี ความทุกข์ความเศร้าหมองของพระสกนิกรแล้วก็ข้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ก็คือเหมือนพูดประมาณว่า เออ ฝ่าบาท เออ ประชาชนก็ไม่รู้ก็รู้สึกไม่ต่างจากพระองค์หรอก นะ แล้วก็ทรงเปรียบว่าประเทศชาติอ่ะ เปรียบเหมือนเรือที่แล่นอยู่กลางมหาสมุทร แล้วมีกัปตัน อ่าสมัยนั้นเขาเรียกกัปปิตันนะ เออ มีกัปตันก็คือเป็นนายเรือใช่ไหมก็คือรัชกาลที่ห้า เป็นผู้บังคับเรือ และมีนายเรือหน้าที่ต่างๆร่วมกันเดินเรือไป ถ้าเรือลำนี้ประสบกับพายุใหญ่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ประคับประคองเรือให้แล่นปลอดภัย แต่ถ้ามันจะสุดกำลังแล้วเนี่ย เรือก็คงจะต้องล่มเพราะว่าเป็นเคราะห์กรรมอะเนาะเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัด แต่ถ้าตัวกัปตันที่เป็นผู้บังคับบัญชาเรือเนี่ยกลับท้อแท้ซะเองอะแล้วประชาชนจะมีกำลังใจต่อไปทำไม ในเมื่อผู้นำก็ท้อเราจะมีกำลังใจต่อสู้ต่อไปทำไม นะ ตัวของแล้วก็กรมพระยาดำรงราชานุภาพก็เปรียบตัวพระองค์เองเหมือนกับเป็นม้าทรง ที่จะพร้อมสสนองรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตราบจนชีวิตจะหาไม่ และด้วยสัจจะอธิษฐานนี้ก็ขอถวายพระพรให้รัชกาลที่ห้า หายจาก พระอาการประชวรโดยไว สิ่งใดที่ทรงอึดอัดขัดข้องในพระราชหฤทัย ก็ขอให้คลี่คลาย แล้วก็ถวายพระพรให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เพื่อความเจริญวัฒนาของประเทศชาติ ซึ่งพอหลังจากที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงทรงพระนิพนธ์บทกลเหมือนโต้ตอบอะเนาะเหมือนโต้ตอบ รัชกาลที่ห้าก็เลยมีกำลังพระทัยที่จะ ต่อสู้กับปัญหารอบด้านของประเทศสยามต่อไปจนกระทั่ง สิ้นรัชสมัยเนาะ จะเห็นได้ว่าการใช้คำพูดเนี่ยเขาเลยบอกว่าคำพูดอ่ะมันเป็นสิ่งที่ สามารถสื่อพลังได้ นะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ตัวอักษร นะ แต่ถ้าเราอ่านแล้วเรารู้สึกมีกำลังใจอ่ะแสดงว่าภาษานั้นมันมี influence มัน affect ต่อเราเนาะ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ มีจิตวิทยาอืม ว่าแบบคนกำลังโศกเศร้าเราต้องให้กำลังใจว่า พระองค์เศร้ายังไงประชาชนก็เศร้าเหมือนกันนั่นแหละนะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก แต่ถ้าพระองค์ไม่อยู่อ่ะแล้วประเทศชาติจะอยู่ต่อไปได้ยังไง ในเมื่อขาดเสาหลักของชาติแล้วเนี่ย ประเทศสยามเราจะอยู่ต่อไปกันยังไง นั่นเองเนาะเนื้อเรื่องก็โดยรวมประมาณนี้เลย พอเข้าใจบ้างไหมมีส่วนไหนที่อยากจะเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ดูตั้งใจฟังมากเลย
แบบว่าเด็ก จบแล้วใช่ไหมสองอัน
<laughs> ใช่จ้า
แล้วตอนนี้โอเว่นพอมีเวลาว่างปะ
อะไรนะ
ตอนนี้โอเว่นพอมีเวลาว่างไหม
ตอนนี้เหรอ
ใช่
จะจะให้สอนอ่าโอเค
ไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรา ส